คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาแล้วนะครับเลขจากหนุ่มบรบือสถิติย้อนหลังงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับมาตามกันต่อในงวดที่ 16 ธันวาคมกันครับเลขที่แอดหนุ่มบรบือให้มาเลขชุด 2 ตัวบนล่างได้แก่ 70767990 9699 มาลุ้นกันต่อครับงวดที่ 16 ธันวาคมนี้สำหรับหนุ่มบรบือ มาแล้วนะครับเลขจากอาจารย์นอตตี้สถิติย้อนหลังงวดที่ผ่านมาเข้าทั้งเลขเด่นและเลข 2 ตัวบนนะครับคือเลขเด่นเลข 4 และเลข 2 ตัวบนคือเลข 43 มเข้าตรงๆมาตามกันต่อในงวดที่ 16 ธันวาคมนี้กันครับเลขที่อาจารย์นอตตี้ให้มาได้แก่เลขเด่นคือเลข 2 และชุดเลข 2 ตัวบนล่างได้แก่ 211925 เม็ดเดียวเน้นๆ 2992 และชุดเลข 3 ตัวบนได้แก่ 291295 มาลุ้นกันต่อนะครับ 16 ธันวาคมนี้ มาแล้วนะครับเลขจากแอดสุยแนวทางสถิติย้อนหลังงวดล่าสุดหลุดนะครับมาตามต่อในงวดที่ 16 ธันวาคมกันเลขที่แอดสุยให้เลขชุด 2 ตัวบนล่างได้แก่ 040609464969 มาลุ้นกับสำหรับเลขจากแอดสุย ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ